สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับผมนะครับ จอยเกมเมอร์ทีวีนะ แล้วก็จะมาเล่น หรือเปล่านะ หรือไม่ก็มารีวิว นี่ เห็นแอปตรงนี้ไหมเนี่ย นี่ครับ สิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ อ่ะ แล้วผมก็จะพาไปดูกันเลย อ่ะ อันนี้ผมโหลด map ไว้นะครับ แต่มันก็ lag ๆอยู่ เพราะว่า map มันใหญ่มาก อ่ะ แล้วผมจะมาอธิบายทีหลังนะฮะ อันนี้คือแต่งนะครับ แต่งนี่ อันนี้มันก็บอกว่า the canty map ก็คือ my world ตอนที่เราจะกำลังจะสร้าง แล้วก็จะปรับโหมดได้นะครับ game mode เป็น Survival หรือว่า Canteria ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็ game time game time มั้ง ก็ปรับเราเป็น night กับเป็น day ได้นะครับ อันนี้ Game is delete Fortune ก็คือสามารถเปิดหน้าต่างได้ อันนี้ก็คือ Activity Mod Mod Bifinitan Tonic หรือเปล่า มันก็จะมี Fly ก็คือบิน แล้วนี่ก็ Talis Prizone The Pilis Sweet อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ In Lewis ที่อะไรวะ อ่านยากที่หมาย อันนี้ไอเทม อันนี้ก็คือ Asman Keys Mod Defeat Division ตัน นี่ก็คืออะไรนะ item pack นี่คือ item pack ก็คือเราอยากจะเสกไอเทมอะไรมาใส่ตัวเราก่อนหน้านี้เราก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือของมาใหม่ก็บอกนะครับว่า ศูนย์จุดสิบสอง new นะฮะ อันนี้ก็คือ Potion ก็คือเป็นพวกยาแหล่งยาพวกปรุงยา ก็จะมีพวกเวอร์ชัน night อะไร night version เยอะแยะ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นบล็อกนะครับ ก็คือคลิปนะครับ ก็จะเป็นพวกบล็อกทั้งนั้นเลยบล็อกน้ำบล็อกไฟบล็อกลาวา หรือไม่ก็บล็อกอิฐบล็อกหินบล็อกไม้ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ อะไร วัน ก็จะเป็นพวกแร่นะครับ พวกแร่อย่างเช่นอะไร emerald แล้วก็ diamond gold แล้วก็ coal แล้วก็ lapis แล้วก็ iron นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็นของใช้ถึงดาบขึ้นไปนะครับ ก็จะมีพวก spawn ที เอ็น ที ฟาเนีย แล้วก็ burning furnace แล้วก็ stone คัพ cutter แล้วก็ iron shovel iron pickaxe แล้วก็พวกอาวุธต่างๆ นานาชนิดนะครับ แล้วก็ชุดเกราะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้พวกนี้ก็จะเป็นพวกอาหารนะครับ ก็จะมีพวกเม็ดข้าว พวกอะไร พวก bread แอปเปิล แล้วก็เนื้อหมูย่าง แล้วก็ puffer fish แล้ว cooked sard ก็ coal fish ก็ปลาการ์ตูนนะครับ แล้วก็เป็นพวกอาหารขึ้นไปนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้โอ๊ก ต้นไม้อะไร แคคตัส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไข่ทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ ไข่ไก่ ไข่วัว ไข่ ไข่อะไรนะ ไข่หมู ไข่อะไรอะ มันเป็นของพวก spawn นะครับ อ่ะ เรารู้พวก item pack กันหมดแล้ว แล้วก็ ไปที่นี่ครับ Level Modern ก็คือจะเอาเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับได้นะครับ แล้วก็กด save ส่วนนี้ก็อะไร อ๋อ เป็นพวกดูพวก Y นะครับ นี่ก็คือเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง ของผมบิวสิบสาม ใช่ปะ ไม่รู้ อ้าว ออกเลย เข้ามานะครับ เมื่อกี้ออกเผลอออก อ่ะ เราก็จะมาอธิบายนี้กัน อันนี้เป็นพวก Ampos นะครับ ไม่ว่าจะเป็น map skin mod แล้วก็ Texture Pack ไปถึง seed นะครับ พวก map ก็มีจะเป็น map ทุกอย่างครับ มันจะเป็นแบบนี้กันทุกอันเลยครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นแบบพวกนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ทุกอัน ไม่ว่าจะมี seed list หรือไม่ก็เป็นพวก อันนี้จะมีแค่ seed list อันเดียว แล้วอันนี้ก็มันจะมี Ampod ด้วยนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราเล่นแบบไหนครับ มันก็เราก็กด start ไปเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเราไปดู ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ อ่ะ ต่อไปเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีเรื่องนิดหน่อยครับ แล้วก็จะมาดูกันว่ามันทำสามารถทำอะไรได้ พอเราอยู่นอกเกมครับ เราจะกดแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่ เราต้องเข้าไปในตัวเกมครับ เราจะสร้างโลกใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะ เราเอาเซิร์ฟเก่าดีกว่า ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็มีเรื่องนิดหน่อยครับ แล้วก็จะสามารถใช้ตามนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นพวกปรับนะครับ อย่างเช่น จาก Survival อยู่ปรับเป็น Canty ครับ Canteria ก็จะบินได้ ต่อไปครับ มันก็จะสามารถปรับปิด อ้าว ขออภัยขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้หลุด อ่ะ ต่อนะครับ เมื่อกี้หลุด แล้วตอนนี้ก็แหลกนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ แล้วก็ดูต่อนะครับว่ามันจะมีของอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปิดอะไร นี่คือเปิดฝนปะแล้วเนี่ย เปิดฝนเหมือนกันครับ อันนี้เราสามารถปรับระดับเลเวลได้โดยวิธีการนี้ครับ เราจะกลายเป็น สองพัน หรือไม่ก็เปิดโหมดนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Survival ก็ทำได้ เออ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เป็น Survival ก็ทำได้ครับ แต่พอเวลาตกลงมาเราจะเจ็บแบบนี้ครับ แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ นี่ครับ และนี่คือ minimap ก็เปิดแล้วมันจะเห็น map เรานะครับ อ๋อ กดผิด นี่ครับ minimap เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะปิดนะครับ เพราะว่ามัน lag อันนี้ก็คือบวก บวกของอะ อ่ะ ต่อนะครับ เมื่อกี้ก็มีปัญหาอีกแล้ว อ่ะ นี่ครับ วิธีอัพดาบครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ ถ้าอยากให้มันเต็มทุกอย่าง แล้วก็กด add ไปนะครับ นี่ แล้วก็จะมาลองกัน โดยวิธีการเสกวัว เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังครับ ต่อไปครับ ก็คือ ต่อไปนะครับก็คือวิธี วิธีการ เสกไอเทมแบบ ยังไม่ไม่ไม่ได้เป็นอมตะนะครับ นี่ มันก็จะเป็นที่ผมบอกครับ ไปที่ นะครับ ไปที่ X นะครับ แล้วก็ เสกวัวมาครับอยากจะเสกกี่ตัวก็ได้ครับ ผมเอา หกสิบสี่ครับ ก็แล้วเราก็จะได้ไข่หกสิบสี่อัน เราเสกมาครับ นี่ครับ วิธี แล้วดาบมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะแรงขึ้น แล้วมันจะ drop item ให้เยอะมาก อย่างเยอะ ไม่ใช่ละ นี่ อีกตัวครับ เอ้า เฮ้ย ตอนมันยัง drop เยอะเลยนี่หว่า ขออนุญาต ไม่ต้อง นี่ครับเสกต่อ มันก็จะ drop ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตอนนั้นผมยังทำไม drop เยอะอยู่เลย เรารู้สึกแปลกๆแล้ว นี่ครับ เปิดเลเวลวัน แล้วก็จะสามารถทำทุกอย่างนะครับ แล้วต่อไปครับ อ่า Editing ก็คือเสก พวกสัตว์นะครับ พวกไอสัตว์นะครับ นะฮะ แล้วก็จะ เสกไอ้นี้นะครับ เสกวัว สักประมาณ แปดตัว แอดนะครับ แล้วเราก็ ฟันแม่งทีละตัว แล้วมันไม่เก็บไอเทมวะ นะครับ สามารถใส่ไอเทมได้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกระดับ Y นะครับ ก็ไม่ต้องไปพวกระดับ X Y แล้วก็ตัวอะไรอีกไม่รู้ แล้วต่อไปครับ อันนี้คือถ่ายภาพ อันเมื่อกี้นี้ถ่ายภาพนะครับ นี่ครับ ถ่ายภาพ แบบทำอย่างนี้เลยนะครับ เช ถ่ายแล้วครับ นี่ครับ Open to the mobile the gallery นะครับ แล้วก็ได้แล้วครับ อ่ะ ก็สามารถไปโหลดได้ จะสามารถไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ครับ ให้ไป Block Launcher ครับ เพราะว่า Block Launcher โหลดได้ทุกอย่างครับ อันนี้แมปบางทีโหลดมามันก็อาจจะไม่ได้นะครับ เอาละครับ กรุณากด like และ subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาหาผมได้นะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรเดี๋ยวผมจะไม่บอก เอ้ย <laughs> ผมจะได้บอกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย